สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม วันนี้พามาชม Preview Laptop ทู in วัน จากทางค่าย Dell นะครับ ก็คือ Dell Latitude 12 7000 Series นะครับสำหรับรุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเราไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานด้วย แล้วก็ทำ Preview บทความภาพนิ่งไปแล้วนะครับ วันนี้ได้ตัวเครื่องมาจากทางค่าย Dell ขอเอามาทำเป็น Preview ในรูปแบบของวิดีโออีกสักหนึ่งรอบนะฮะโอเค ตัวกล่องก็ได้รับมานะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผมจึงไม่ขอ unbox แล้วกันนะฮะเอามาแกะแล้วก็พูดคุยบอกเล่าให้ได้รับชมกันแบบด่วนๆเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ที่มีให้มาก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ มีไฟแจ้งเตือนอยู่ตรงด้านบนของตัวพอร์ตนะฮะคู่มือการใช้งานอย่างย่อนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคร่าวๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปากกานะครับ ตัวนี้เป็น stylus นะครับ ที่ทาง Dell มีชื่อเรียกของทาง Dell ว่าเป็น Active Pen นะครับ ใช้เทคโนโลยีของ Wacom ก็จะเหมือนกับปากกาที่มีใช้งานอยู่บน Surface ของตัว Microsoft นั่นเองนะครับ มาพูดถึงตัว Dell Latitude 12 7000 Series กันนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ เป็น Laptop นะครับ สายธุรกิจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเจาะตลาดกลุ่ม Enterprise สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ดีไซน์รวมไปถึงสเปคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮาร์ดแวร์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เปิดใช้งานนะครับ เป็นโหมด เป็นโหมดโน้ตบุ๊กนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ สามารถถอดจอมาได้ ก็จะเป็นแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวคีย์บอร์ด cover เนี่ย มันจะแยกส่วนได้เลยนะครับ ก็จะแยกตัว cover ออกมาแบบนี้นะฮะ เราสามารถที่จะเอามาใช้กับตัวแท็บเล็ตได้ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับนะฮะไม่จำเป็นที่ต้องพกคีย์บอร์ดไปด้วยตลอดเวลานะครับ ในในบางสถานการณ์เราอาจจะไม่อยากใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็เอาแต่ตัว cover กับตัวตัวแท็บเล็ตไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวพูดถึงตัวคีย์บอร์ดสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น chiclet keyboard นะฮะ สไตล์แบบนี้นะครับ การตอบสนองของปุ่มนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ พิมพ์มันนะครับ มีไฟที่คีย์บอร์ดด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะดึงไฟจากตัวแท็บเล็ตนะครับ จากตัว Dell Latitude 12 7000 Series มานะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ docking ของมันเนี่ย ก็คือมันจะเป็นพอร์ตเขาเรียกว่าเป็น ไอ ทู ซี นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะฮะ เวลาเชื่อมต่อก็แบบนี้นะครับ วางเข้าไปให้ตรงของมันนะครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่า ใช้งานเป็นโหมดของโน้ตบุ๊กได้ แต่ว่ามันปรับองศาไม่ได้นะครับ มันจะล็อกตายตัวเลย ได้แค่นี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับสำหรับสำหรับตัว Dell สิบสอง Latitude นะครับ กับตัวคีย์บอร์ดนะฮะก็จะได้แค่นี้นะครับ ปรับเอนอะไรไม่ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ตัว cover นะครับ ตัวนี้เนี่ย วัสดุมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบยางนะครับ ก็กันลื่นนะฮะ เวลาจับถือจะไม่ลื่นหลุดมือ ด้านในก็จะบุเป็นผ้านะครับ ก็มาใช้เอามาใช้ร่วมกับตัว แท็บเล็ตได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเป็นอ่ามันเป็นแม่เหล็กนั่นเองอย่างที่ผมบอกนะฮะ เวลาเชื่อมต่อก็จะแบบนี้นะครับ สามารถจะตั้งได้แบบนี้นะครับ โอเคครับคร่าวๆนะฮะเวลาพกไปไหนมาไหนก็แบบนี้นะครับ ก็จะได้ไม่หนักนะฮะตัวเครื่องเนี่ยมันหนักอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ถ้าเมื่อรวมคีย์บอร์ดเข้าไปด้วยก็น่าจะโลกว่าๆนะครับค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค คราวนี้เรามาพูดถึงตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ภายนอกกันต่อนะฮะ Dell สิบสอง Dell Latitude สิบสอง เจ็ดพัน Series นะครับ ตัวนี้มันที่ผมได้รับมาเนี่ยก็คือจะเป็นโมเดล เจ็ดสองเจ็ดห้า นะฮะก็เป็นรุ่นท็อปนะครับ ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู ตระกูล Core เอ็ม เซเว่น นะฮะ เดี๋ยวผมขอบอกเล่าในส่วนของตัวสเปคเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ตัว ซี พี ยู ก็จะเป็น Intel Core เอ็ม เซเว่น นะครับ ในรหัส หก วาย เจ็ดห้า นะฮะ แล้วก็มีแรมมาใช้งาน แปด กิกะไบต์ นะครับ ตัว Hard Disk นะฮะจะเป็นแบบ เอส เอส ดี นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น Intel HD Graphics ห้าหนึ่งห้า จอแสดงผลนะครับ ตัวนี้เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับ มาพร้อมกับขนาด สิบสองจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full HD หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นกระจก Corning Gorilla Glass นะฮะป้องกันรอยขีดข่วน <coughs> ขออภัยครับ ตัว ตัว Dell Latitude 12 7000 Series นะครับ จะมีหน้าจอให้เลือกอยู่ สอง ความละเอียดนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้รับมาก็จะเป็นจอ Full เอช ดี นะครับ อีกตัวที่เป็นอีกตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นจอ สี่ เค นะฮะ โอเค แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ จะมาพร้อมกับแบตแบตเตอรี่ สอง เซลล์ สามสิบ วัตต์นะฮะ ไม่ได้บอกจำนวนมิลลิแอมที่ที่แน่นอนออกมา แต่ว่าคือทางทาง Dell เนี่ยเขาเคลมว่าใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แบบ full load จริงๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าอึดค่อนข้างอึดเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว Windows สิบ Pro หกสิบสี่ บิตนะฮะ โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับ มาดูฮาร์ดแวร์กันต่อ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับ มีลำโพงสเตอริโอมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ก็คือของ Max Audio นะครับ ตัวตัวลำโพงจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นสเตอริโอนะฮะสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตัวปุ่ม Windows นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น Capacitive Button นะฮะ โอเค ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นเป็นพอร์ตนะครับ เป็น ไอ ทู ซี พอร์ตนะฮะ สิบสอง pin เดี๋ยวผมขอ set up กล้องสักทีหนึ่งนะครับ มันจะโฟกัสไม่ค่อยเข้านะฮะโอเคครับ น่าจะเห็นนะ โอเคครับ นะครับ เป็น สิบสอง pin นะครับ แล้วก็ถัดมานะฮะที่ทางด้าน ซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ พอร์ตไม่เอ่อขออภัยครับ พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ จะมีมาให้ใช้งาน สอง พอร์ตเลยนะครับ ก็จะเป็นสำหรับชาร์จ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่หน่วยความจำภายนอก Micro เอส ดี card นะครับ ที่เขียนปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบางโมเดลเนี่ยในในบางโมเดลเนี่ยมันจะจะสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมได้รับมานี่คือจะไม่มีนะฮะก็จะปิดไว้ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ด้านบนนะครับจะมีไมค์สนทนานะฮะเอาไว้ใช้งานเวลาที่วิดีโอคอลนั่นเองนะครับ สำหรับด้านขวามือของตัวเครื่องนะฮะก็จะมีปุ่ม power นะครับ ตัวนี้มีไฟด้วยนะฮะเวลาที่เราชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็น Noble Lock นะฮะเวลานำไปใช้งานด้านนอกสถานที่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีกล้องหลังมาให้ใช้งานนะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีไมค์สำหรับบันทึกเสียงมาด้วยนะฮะ ก็จะมีโลโก้ Dell อยู่ตรงกลาง ภาพรวมๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัววัสดุก็จะเป็น แมกนีเซียมอลลอยนะฮะที่มาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานนะฮะเรื่องวัสดุนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตัว ฮาร์ดแวร์ โอเค นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบ Pro นะครับ Windows สิบ Pro นั่นเอง หกสิบสี่ บิตนะฮะ มีแรมมาใช้งาน แปด กิกนะครับ ตัว Hard Disk นะฮะ ก็มาพร้อมความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ค่อนข้างเร็วนะในการใช้งาน เดี๋ยวคราวนี้มาดูในส่วนของตัว Active Pen กันบ้างครับ ตัวนี้เป็น บลูทูธนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของเขาก็จะมีมีพวก Quick Guide นะครับ คู่มือการใช้งานอย่างย่อมาให้ดูนะฮะ แล้วก็ตัวปากกา นะครับ มีปุ่มมาให้ใช้งาน สาม ปุ่มนะฮะ มีไฟแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าผมที่ผมลองในตัวนี้น่าจะเสียนะฮะ ไฟมันไม่ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอีกสองปุ่มด้านล่างนะฮะ ใช้งานคล้ายๆเมาส์นะครับ สองปุ่ม ตัวนี้ใช้ถ่านขนาด สี่ เอ นะครับ เอ สี่ ตัวนั่นเองนะฮะ หาซื้อได้ในตามพวกเซเว่นนะฮะ เวลาใส่ครับก็จะเอาตรงที่เป็นขั้วบวกนะครับ ลงไปด้านล่างแบบนี้นะฮะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักคันกดนะครับ ก็จะเหมือนปากกาของ บน Surface นั่นเองนะฮะ นะก็จะเห็นนะครับว่า มันจะรองรับน้ำหนักนะฮะ จะเห็นว่าเส้นมันจะมีความบางความหนานะครับ ต่างแตกต่างกันไปนะครับ โอเคครับ ตัวปากกาเนี่ยก็ใช้งาน นะครับ ใช้งานแทนเมาส์ได้นะฮะ โอเคคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวปากกา Active Pen นะครับ เดี๋ยวผมขอประกบกับนะฮะ แบบฟูล ครับ ก็จะประมาณนี้เวลาใช้งานในโหมดของ แท็บเล็ต เอ่อ ขออภัยในโหมดของ โน้ตบุ๊กนะครับ นะฮะเสียบปากกาเข้าไปนะฮะแบบนี้ ก็เอาพกพาไปใช้งานนะครับ นอกสถานที่ได้สบายๆนะฮะ ครับประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ก็เป็น preview คร่าวๆนะฮะ ในส่วนของตัว Dell Latitude 12 7000 Series นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ คือเขาเน้นตลาดองค์กรนิดนึงนะครับ เป็น เป็น Laptop ในสายธุรกิจนะครับ เหมาะกับ เหมาะกับนักธุรกิจนะครับ แล้วก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จนไปถึงในระดับ แปดหมื่น กว่าๆนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับออปชันของตัวเลือกนะครับ อย่างเช่นพวกจอนะฮะ พวกขนาดฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ได้ชมกันคร่าวๆนะฮะ สรุปเลยแล้วกันตัวนี้มาพร้อมกับ ความน่าสนใจนะครับ ในเรื่องของ เอ่อตัวดีไซน์นะครับ แล้วก็สเปคนะฮะ ความแรงของเขานี่ถือว่าใช้ได้เลย ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยสบายมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดนะฮะ เดี๋ยวยังไงนะครับ ไปรับชมกันต่อในรูปของในรูปแบบของบทความภาพนิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ